ก็จะต้องดำเนินการนะครับใน ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นแหละนะครับสำหรับคนที่ยื่นอุทธรณ์นะครับก็ต้องดำเนินการในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับสำหรับการยื่นอุทธรณ์นะครับท่านเนี่ยนะครับจะต้องดูนะครับข้อมูลต่างๆนะครับว่า เราอาจจะกรอกข้อมูลที่ผิดพลาดหรือว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์นะครับอย่างเช่นในเรื่องของรายได้นะครับในเรื่องของข้อมูลครอบครัวนะครับในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับในเรื่องของการ เลี้ยงดูบุตรต่างๆนะครับในการยื่นอุทธรณ์เนี่ยหลายคนตอนนี้นะครับอยากจะ แก้ไขข้อมูลและอยากจะ อัปเดตข้อมูลตัวเองนะครับแต่จะต้องรอการประกาศผลย้ำชัดในเดือนกุมภาพันธ์และท่านจะต้องรีบดำเนินการสำหรับในการยื่นอุทธรณ์นะครับย้ำชัดนะครับสำหรับในเรื่องของ การยื่นอุทธรณ์